สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่แม่ลายและปางไฮนะครับ ครับ วันนี้เราจะพาไปชิมกาแฟเทพเสด็จบนยอดเขากันนะครับผม และผมจะพา ไปหาความรู้เกี่ยวกับกาแฟเทพเสด็จนะครับ ว่ามีความเป็นมายังไง ผมเริ่มหลงรักปางไฮแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเริ่มหลงรักปางไฮเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับ ตามไปดูกันในคลิปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าอีกวันหนึ่งกับที่แม่ลายนะครับผม ครับ แล้วเช้านี้อากาศดีมากเลยครับ เมื่อคืนก็อากาศหนาวครับผม อืม ครับ ฟังเสียง ลำธารนะครับ ก็ ธรรมชาติดีมากเลยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับ ครับ ไปครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารเช้ากันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรทานบ้าง
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเราก็มาทานอาหารเช้านะคะที่คาเฟ่ Atlantis Valley ค่ะ อันนี้อาหารเช้ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีเป็นเซตข้าวต้ม นะคะ อันนี้ดูความกุ้งตัวใหญ่มากนะคะ อันนี้หมูข้าวต้มกุ้งหมู ชิมก่อน อืม อร่อยอะค่ะ ต่อมา อันนี้ก็เป็น American breakfast
อืม
ค่ะ ก็มีไข่ดาวมีไส้กรอกแล้วก็มีผักสลัดให้ แล้วก็เป็นผลไม้ค่ะ ถ้าจะกินกาแฟก็เครื่องดื่มจะอยู่ทางด้านนู้น
อืมครับ
ก็ชงได้เลย ก็ทานกับบรรยากาศติดริมน้ำตก แม่ออน เชียงใหม่นะคะอันนี้ที่นี่เชียงใหม่นะ อืมบรรยากาศดีมาก ค่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมอเมริกาโน่ roast นะคะของ คาเฟ่ Atlantis Valley นะคะ มีได้ยินเสียงน้ำตกด้วย สำหรับคนที่ชอบกุหลาบ ก็รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง ผสมกับกาแฟอร่อยค่ะ นะคะ ก็ ใช้ได้เป็นความแปลกใหม่นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองดู นะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ในการโน่เลย
อเมริกาโน่โรสนะคะ อ่า อันนี้เป็นลาเต้เย็นนะคะ อ่ะ นมข้างล่างใช้ได้ อ่ะ กาแฟที่นี่คืออร่อยทุกตัว ทุกร้าน กาแฟอันนี้ก็อร่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองคนดู ว่ากาแฟกับนม เป็นไงบ้าง โครนโครน
ได้แล้วครับ
อเมริกาโน่อ่ะ ลองชิมดูค่ะ
เจอน้องกระต่าย น้องกระต่ายสีขาวเลยครับ อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระต่ายน้องกระต่าย ไปแล้ว
อ่ะตอนนี้เราออกจากที่พักแล้วเรากำลังจะไปไหนกันต่อคะ
ครับคอกาแฟอย่างเรา จะไปที่ไหนได้
อ่า
ก็เดี๋ยวจะไป หากาแฟเทพเสด็จกินกันนะครับ
อ่าค่ะ
เรามาถึงที่แล้วเราก็ต้องไป
ดอยสะเก็ดไม่ใช่เหรอ
ก็ดอยสะเก็ดนี่แหละ ก็มีกาแฟเทพเสด็จ
อ๋อค่ะโอเค อันนี้ก็คือทางที่กำลังจะไปนะคะก็ สองข้างทาง เขียวชอุ่มนะคะอันนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวบรรยากาศดีมากนะคะไม่ร้อน เกินไป เนาะถ้าใครชอบบรรยากาศแบบชื้นๆหน่อยตอนเช้าๆนะคะ
หนาวเลย
หนาวเลยนะคะอ่ะ ที่พักเนี่ยเราต้องเปิดฮีเตอร์กันเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะเราก็ขับรถมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปเจอร้านกาแฟอะไรร้านแรกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เนาะ
ครับ ขับมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นป้ายที่เขียนว่าปางไฮเลี้ยวขวานะครับผม เราก็เลี้ยวขวาขึ้นไปเลย ก็จะเป็นทางขึ้นเขานะครับ นี่ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ
ถึงแล้วค่ะบ้านปางไฮประตู อะไร
เทพเสด็จ
เทพเสด็จนะคะ
ถึงแล้วนะคะ ที่ สมศรีมีกาแฟนะคะ
อืม
อืม
ไปครับ
ไปค่ะ โอ้สร้างปี สองพันยี่สิบ ก็ไม่นานนะคะ
สองปี
สองปีเอง โอ้ติดลำปางด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ไปสั่งเมนูนี้มานะคะ ไม่ได้สั่งกาแฟเพราะว่าเพิ่งกินมาจากที่พักนะคะ
<chuckles>
แต่ว่าอาจจะลงมากินอีก
เปล่า พอดีผมจะไปกาแฟเทพเสด็จ
ใช่ก็สั่งเป็นชาสตรอเบอรี่มะม่วงนะคะอืมเดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อน
เออ ใช่ ให้คุณแก้วลองชิมกัน
อืม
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 เป็นไง
ก็อร่อยดีค่ะ
หันมา อ่า
อร่อยค่ะ
ครับ
ทำไมที่นี่อะไรก็อร่อย
อืม มา
อืม หอมชา
อืม ก็มีถุงชาสตรอเบอรี่แล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เป็นสลับอะนะมะม่วงกับสตรอเบอรี่
อ่า
แต่ว่าไอ้ถุงชานี่
อ่า ทไวนิ่ง
อ่า <chuckles> สบายนิ่งนี่เองโอเค
ทไวนิ่งนะคะ อ่า ก็อร่อย
ไปงั้นเราไปที่ต่อ
สดชื่นดีค่ะ
ไปกันต่อเลย
แบบ ขับรถขึ้นมาเหนื่อยๆก็สดชื่นนะคะ ชาสตรอเบอรี่
ไปแล้วครับ ไปต่อ
ครับ เราก็มาขับรถไปตามเส้นทางปางไฮ เป็นเส้นทางธรรมชาติ ที่เขียวชอุ่ม ไปด้วยสองข้างทางนะครับ เราก็จะได้ไปตามหากาแฟเทพเสด็จ ที่เรา ตั้งใจเอาไว้ หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ
ร้านปิดนะครับ ครับอันนี้เขาให้ไปทางนี้ให้ตรงไป
นี่นะคะ ขึ้นมาวันนี้แต่ว่าวันนี้ร้านปิดค่ะ
ครับผม ก็ร้านปิดนะครับ เศร้าเลย ร้านกาแฟแม่ตอนหลวง อดเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูร้านใหม่นะครับ First Valley เปิดครับเอาเมื่อกี้เราขับ ไปมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แวะ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกาแฟอะไรกินบ้าง ไป ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
อืม
First Valley The First Valley เนาะ
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ไปค่ะ
ครับ ปึ๊บ
นี่นะคะก็ต้นกาแฟเลยค่ะด้านหน้าร้านเลย
อืมเนี่ยเป็น
สดสดใหม่ๆ
นี่
นี่นะคะสุกแล้ว
ครับเป็นไง ร้าน First Valley
ก็ บรรยากาศดี
อืม
นะคะถ้าบรรยากาศดีเนี่ยมันก็ทำให้กาแฟขนมอร่อยหมดทุกอย่างเนาะ
<laughs>
อืมแต่ขนมใช้ได้ค่ะเบเกอรี่ใช้ได้
อืม อ่า กาแฟเขาก็ดีครับ
นะคะ
เขามีเมล็ดเมล็ด special อ่าลิ้นพันครับ special ครับ
อ่า
อืมเมื่อกี้เรากิน
ก็ มีหลายเมล็ด
สองร้อยเมตรเลี้ยว
นะคะ
เมื่อกี้เรากินกาแฟ drip Moonstone ไปนะครับผม
ซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทเชียงใหม่ สี่ศูนย์หกสาม
อืม
ก็ใช้ได้ครับ อืม ครับผม แต่ว่า จุดมุ่งหมายของเราอ่ะ ร้านปิดอ่ะ อดเลย
ใช่กาแฟแม่ตอนหลวงปิดนะคะ
เออ <laughs>
อาจจะเป็นวันหยุดหรืออาจจะได้กลับมาอีกอ
ใช่
เลี้ยวซ้าย
ื
<laughs> ก็
ม
เข้าสู่ทางหลวงชนบทเชียงใหม่สี่ศูนย์หก
เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แถวปางไฮ
สาม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า จุดมุ่งหมายคืออยากจะไปดูแบบว่ากรรมวิธี
แต่ ใช่
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทเชียงใหม่สี่ศูนย์หก
เขาด้วย อืมตากกาแฟ
อ่
สาม
อะไร
า
อีกสี่กิโลเมตร
เงี้ยครับ process อะไรเงี้ย
อ่า
อืม ไม่แน่ใจว่า จะเปิดหรือเปล่า เราก็ไม่รู้จักที่หรอกเราเปิดตาม จี พี เอส ไป
คิดว่าไม่เปิดเพราะว่าวันที่เรามามันตรงกับวันหยุดแต่ถ้าเรามาวันธรรมดาก็อาจจะเปิด
อืม อืม ครับผม
ค่ะโอเค
จริงๆอ่ะ ต้องเปิดสิเพราะมันหยุดเทศกาล
เหรอ อ๋อ
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาเจอจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะครับ สมใจอยาก
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเส้นปางไฮนะครับผม ก็มาเจอร้านกาแฟร้านนี้ครับ อาร์ เอส Coffee ซึ่งอยู่ริมถนน ปางไฮนะครับ นี่ ริมเลย เพื่อนๆขับมาก็ สังเกตดีๆนะครับ ร้านก็จะอยู่ด้านบนชั้นสอง นี่ มีพี่ที่เป็นบาริสต้า อ่า แนะนำดีครับ แนะนำกาแฟได้เยอะเลย นะ เพราะที่นี่เขาก็ ทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองเนาะ ตั้งแต่ปลูก จนขาย อืม ครับ กาแฟ ดีครับ หอมมาก ผมก็ซื้อกลับไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็ เย็นนี้ไปลองกัน ที่ห้องนะครับผม ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ตามไปดูกันนะครับ เยี่ยมครับ
อันนี้คือได
ได้
อันนี้
ครับ
วอต
วอต
แล้วก็อันนี้สารกรีนวินนะ สารพร้อมคั่วแล้วนี่คั่วแล้ว
อืม อืมด้านบนเป็นขั้วแล้ว
อ่ะก็เลยให้หัน พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงของมัน
อ๋อ
อ่าจะออกมาแบบนี้ คือว่าพระองค์ท่านก็มีวิสัยทัศน์
ใช่
เพิ่นเพิ่นดูปุ๊บเพิ่นก็รู้แล้วว่าพื้นที่เนี่ยเหมาะสมกับ
อื
การ
ม
การปลูกอะไรนะ
ที่จะปลูกกาแฟอาราบิก้า
อืม
ก็เลยมาตั้งศูนย์โครงการหลวง
อ๋อ
ครับ โครงการหลวงแล้วก็ หลังจากนั้น สมเด็จพระเทพก็กระตุยมา ติดตามโครงการพระองค์ท่านสามรอบ
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อตำบลเทพเสด็จ
เทพเสด็จ อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้เอง
แล้วนาทีนี้มาเป็นตำบลเทพเสด็จปุ๊บ
อื
ก็เลยใช้ใช้ชื่อเป็นชื่อกาแฟไปเลย
ม
อืมครับ
กาแฟเทพเสด็จเลย
อ๋อ
อืม
เจ้า
อ่า
โอเคครับ
อ่า โอเคนะครับ
ครับพี่
ถ้าถ้านี่ก็ทักไลน์มาก็แล้วกันนะ
เจ้า
พี่ พี่ชื่ออะไรครับ
ออดครับ
พี่ออส
ครับ
พี่ออส
ครับผม ครับก็ขอบคุณพี่ออสมากครับให้คำปรึกษาครับขอบคุณครับ
ครับครับ ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณเจ้า
สุดท้ายผมก็ได้ลองกาแฟเทพเสด็จดังที่ตั้งใจแล้วนะครับ และยังได้รู้ความเป็นมาของกาแฟเทพเสด็จ ต้องขอขอบคุณพี่ออสที่มอบความรู้ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมเริ่มหลงรักปางไฮแล้วครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อีกที่พักหนึ่งค่ะ สำหรับ แม่ลายนะคะ อ่าอันนี้ชื่อว่า shinrinyoku นะคะอ่ะก็จะออกสไตล์ ญี่ปุ่นหน่อยนะคะอ่ะก็มีอาหารขนมเครื่องดื่มตรงนี้นะคะก็รับประทานได้เลย
ครับ ครับ
นะคะห้องพักก็โอเคค่ะกว้างดีนะคะกว้าง มีนี่ตอนคืนมีจอโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะลองฉายกันดูตอนคืนห้องพักเขาก็จะแนวสไตล์ modern เลยก็สะอาดสวยงามดีนะคะนี่ ไม่ต้องบอกว่าสไตล์ไหน นะคะอ่ะเป็นห้องแอร์นะคะ คราวนี้มาดู
นี่มี โปรเจคเตอร์มาเชล
ค่ะ มาเชล
อืม
มีไม้ตียุงให้เราด้วยนะคะ Soffell มีให้เราพร้อมเลย อ๋อ คราวนี้แทนแทนแทน
ไฮไลท์
มีชุดกิโมโนหรือเปล่า นะคะอ่ะอันนี้ นะคะก็เป็น อะไรอะถังไม้เหรอออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวคุณเอฟจะแช่เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคะอยากดูไหมคะ
อย่าเลยอ่ะ
ขอ หนึ่งคนละหนึ่ง subscribe นะคะเดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะคะอ่ะ
เออ มีออนเซ็น
มาดูตรงนี้นะคะ
ยังมี ที่นั่ง
ที่นั่งข้างนอกด้วย
อืม
นะคะ ตอนเย็นๆถ้าเราไม่อยากออกไปไหนเราก็สั่งอาหารมารับประทานได้เขามีเมนูให้นะคะ มีตู้เย็นให้ด้วยค่ะโอ้โห
วิววิว
วันนี้เราไปแม่กำปองไปซื้อ ของมายัดในตู้เย็นได้ค่ะทางที่พักนะคะก็จะมีไอติมนะคะสองรสชาติก็คือมีรสวานิลาแล้วก็โยเกิร์ตเอออันนี้วานิลาเนาะ
เออ เออ
อันนี้โยเกิร์ตนะคะ
ใช่
ให้เราเป็น welcome drink นะคะหรือว่าถ้าเราไม่เอาไอติมก็มีเครื่องดื่มนะคะ
ครับ
ซึ่ง อันนี้ได้มาจากคาเฟ่ กำปอ
น้ำฟองใช่
ข้างบนตรงนี้นะคะ
ทางนี้ก็จะเป็นวิวนะครับวิวน้ำตกด้านล่างนี่ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักเมื่อคืนนะครับเนรมิตนะครับ เนรมิตอยู่นู่น วันนี้ก็โดนกาแฟไปกี่แก้วเนี่ย
หลายค่ะเมาแล้วค่ะเอาสไปซ์หน่อยไหมคะ
เช้าสอง
จะได้ซ่า
น่าจะประมาณสี่แก้วแล้วครับไม่ไหวแล้วครับวันนี้ตอนแรกกะว่าจะมาดริฟกาแฟ เทพเสด็จ คงดริฟไม่ไหวแล้ววะ <laughs> ครับผมก็ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็จะออกไปหาอะไร ทานซะหน่อย ครับผมไปแล้วครับ
นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่ กำปอ Coffee ไอศครีมค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ คลายคาเฟ่นะคะหรืออุสาชงนะคะ
ครับ
อ่ะ อันนี้นะคะ เราก็นั่งรถอันนี้ไปเลยนะคะ ที่จุดจอดรถบ้านแม่ลาย นะคะ บอกพี่เขานะคะ พี่เขาน่ารักมาก ฟรีด้วยนะคะ ก็จะไปส่งที่คาเฟ่ให้นั่งรถอันนี้มา ก็แบบสบายๆนะคะ ไปดูก็ได้ค่ะ ระวังค่ะ ขอช้อนกัน ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นฮอกไกโดมิลนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากนะคะ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนแม่กำปอง
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อากาศหนาวมาก
ก็เย็นๆ
นะคะ
ครับ
เย็นๆน่าจะอยู่ที่กี่องศาคะ
อืม ไม่รู้อะ
โอ้ในนี้บอก สิบเก้า องศานะคะ
นะ แต่ <chuckles> ก็ตอนแรกนึกว่าคนไม่เยอะเนาะ
สิบเก้าองศา
แต่ก็คนก็ยังเยอะอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีร้านเปิดเกือบทุกร้านแต่บางร้านก็หมดแล้วปิดไปแล้ว
ใช่
ใช่ ก็คือยังมีร้านค้าเปิดอยู่นะคะ
ใช
ไม่ได้แบบเงียบเหงา
่ อืม เนาะ ก็มาเดินอากาศเย็น ๆ ดีครับ ก็ยังมีรถขึ้นมาเรื่อย
ใช่ ก็คือ ไม่เหงานะคะ ครึกครื้น
ๆ ครับโอเคครับ
นะคะ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
แม่กำปองป้ายแดงค่ะ
ชื่อร้าน ครับ ร้านแม่กำปองป้ายแดง ให้ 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 ให้
ร้องไห้
ให้
ให้อะไร
ให้
ให้ตังเหรอ
ให้
ไม่มี
เชิญนั่งสิ
อ๋อเชิด
อาริกาโต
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 อายิโนโมโตะ
โอ้ครับ ชน
อันนี้สีเข้มนะชา ใช่ชาหรือเปล่า ท่านผสมอะไรให้ข้ากิน คืนนี้ข้าจะเป็นเช่นไร อืม ทำไมน้ำชา ดื่มรสดียิ่งนะอันนี้มันเหมือนหนังจีนป่ะ
<laughs> ท่านที่ก็หนังจีนแล้วล่ะ
หนังญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไร
มดจอก
หมดจอกหมดจอกก็หนังจีน
ไม่ใช่ <laughs>
อันนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรคะ
อ้าวคิดไม่ทัน ไม่
อ่า
ไม่เราไม่เลิกลาชนแก้ว
มาชนค่ะชน
ตำแหน่งอยู่ไม่นานครับแต่ตำนานอยู่ตลอดไปครับ
ของท่านตอนนี้
อ่า เมา
ชาเขียวเป็นคนจีนเป็นชาเขียว
ชาชา นี่เป็นชาใบเมี่ยงนะครับ ซื้อมาจากแม่กำปองรสชาติดีหอมหอมครับ
อืม ชาใบเมี่ยง
เพื่อนๆไปก็ซื้อกันได้ชาใบเมี่ยงไม่ใช่เมี่ยงคำนะ <laughs> ครับอืม แม่นางไม่ใช่แล้วหนังจีนอีกแล้ว
ดูหนังจีนเยอะ
ครับที่นี่เขาก็จะมีชุดเนี่ย
อืม มีชุดให้ใส่
ชุด ญี่ปุ่นเสื้อคลุมญี่ปุ่นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมก็เอามาใส่กันหนาว
อ่า
ได้ครับผม อืมครับ
ใส่ถ่ายรูป
ใช่ใส่ถ่ายรูป สวยๆเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เนาะ ที่นอนก็ ข้างๆที่นอนก็จะมีรูปภูเขาไฟฟูจิ
ใช่ค่ะ
ใช่ชาเราก็กินชาฟูจิ
อ่า
ไม่ใช่อ่า ชาเมี่ยง
ชาชาใบเมี่ยงนะคะจากแม่กำปอง
ครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ดีครับหอมครับ
อืมไม่แพ้ชาเขียว เนาะ
อ่า
อ่า
ที่พักที่นี่ก็ดีนะครับ
ดีมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ใช่ มีอ่าง เขาเรียกว่าอะไร ถังถังไว้โอ๊กเหรอ
ออน ออนเซ็นเหรอ อ๋อ
อ่างออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย
เออ อืม
มีให้ด้วยแล้วก็มีที่นั่งด้านหน้าอย่างที่เราถ่ายให้ดูตอนต้นนะครับ
ค่ะ ใช่
ใช่ ก็โอเค
ก็อากาศเย็น ดีนะคะ
อากาศเย็นแม่นางชื่ออะไรครับ
ใช่ ชื่อยูริมิซายาบิ
อยู่ มิยาบิอะครับ แม่นางมิ <laughs> นามสกุลยาบิ
อะไรของพี่เอฟเนี่ย
เคยหนีไปครับ ไม่ต้องหนี อยู่ด้วยพวกเดียวกัน ไม่ต้องหนี
อืม
ครับก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้แหละครับห้องพักก็สวยดีครับ มีจอโปรเจคเตอร์ มีลำโพงมาแทล แอร์เย็นครับ
อย่าใช้ แอร์เย็นความจริงไม่เปิดแอร์ก็เย็นนะคะตอน
แต่ว่า ใช่ไม่เปิดแอร์ก็หนาวครับอากาศหนาว
เหมือนอากาศข้างนอกก็จะเย็นกว่าแอร์ที่เราเปิดด้วย
ใช่ยี่สิบองศาหรือเปล่า ก็
มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มี มีอะไรดีไม่มีครับ ก็เดี๋ยว เราไปอาบน้ำก่อน เหนื่อยแล้วทั้งวันแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บาย หมดจอบ
คุณพระช่วย